นี่คือความระยำอัปรีไหมในวงการอัยการที่อัยการคนดีๆคนหนึ่งถูกรังแกถูกข่มขู่คุกคามในการไอที่อัยการชั่วๆวิ่งรับล้มคดี one stop service มาถ้าวันนี้อัยการสูงสุดยังนั่งเฉยมึงลาออกไปได้แล้วนะอย่าเป็นเลยอัยการสูงสุดตั้งแต่คดีบอสอยู่วิทยาแล้วจริงๆถ้ากูเป็นมึงเนี่ยกูไปนอนแล้วเหี้ยกูลาออกแล้ว แต่ถ้ามึงปล่อยให้อัยการชั่วๆในวงการเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยมึงอย่าเป็นกันเลยไปเป็นโจรดีกว่าอย่าเป็นอัยการเลยอัยการชั่วๆที่ข่มขืนเมียชาวบ้านแบบนี้คดีบอสยังไม่อยากขยี้เพราะอยู่ในกรรมาธิการแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าพี่น้องประชาชนรู้ไหมว่ามีใบหนึ่งที่อัยการเซ็นเลยว่าให้ชะลอคดีแม่ง5 ปีพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกัน พี่น้องประชาชนครับคดีกะละแมนะครับพรุ่งนี้นะครับผม จะมีการดำเนินคดีนะครับคุณกะละแมกับพวกนะครับทั้งในนามบุคคลและนิติบุคคล นะครับ หลายข้อหาข้อหาแรกก็คือ1ไม่ขออนุญาตโฆษณาจากผู้อนุญาตอย.ตามมาตรา 41 นะครับ 2 การโฆษณาที่มุ่งหมายนะครับว่าผลิตภัณฑ์อาหารดังกล่าวทำหน้าที่เหมือนยาหรือการศัลยกรรมถือเป็นการโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความเข้าใจหลงเชื่อไม่สมควรตามมาตรา 40 นะครับข้อที่ 3 คือข้อหาฉ้อโกงประชาชนข้อที่ 4 คือความผิดพรบคอมพิวเตอร์ข้อที่ 5 สมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงินนะครับอันนี้พรุ่งนี้จะมีการดำเนินคดีกับคุณกะละแมกับพวกนะครับในการที่หลอกขายอาหารเสริมนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบซึ่งมีคนบอกว่าทำไมอัจฉริยะไม่กล้าแจ้งนี่เราจัดให้เราทำให้การเพิ่งเสร็จนะครับแล้วก็รวบรวมหลักฐานเพิ่งเสร็จแล้วก็ทำหนังสือนะครับได้รับหนังสือจากอย.มาแล้วยืนยันว่า มีความผิดนะครับแล้วก็เรามีนายแพทย์ของเรานะครับที่จะไปให้การเป็นพยานด้วยในคดีนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าคดีกะละแมนะครับก็พรุ่งนี้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีที่ปคบนะครับเราไม่มีการที่นะครับยอมความแต่อย่างใดนะครับก็ มีทนายเก่งๆก็ชอบนะครับก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องประชาชนครับ มีเรื่องใหญ่ในวงการอัยการ เนื่องจากว่าคดีบอสอยู่วิทยาว่าแย่แล้วนะครับมีการวิ่งเต้นนะครับ ซื้อใบชะลอนะครับซื้อใบชะลอคดีให้บอสอยู่วิทยานะครับและคดีนี้นะครับผมเรียนให้ทราบเลยว่ามีเม็ดเงินในคดีบอสอยู่วิทยาเนี่ยจำนวนนะครับ เป็นร้อยๆกิโลนะครับก็เรียนให้ทราบเลยว่าในการวิ่งเต้นนะครับให้มีการชะลอคดีของบอสอยู่วิทยาในวงการอัยการนะครับผมฝากถามอัยการสูงสุดว่าวันนี้นะครับท่านอัยการสูงสุดท่านยังอยู่ดีกินดีมีความสุข happy อยู่กับตำแหน่งหรือไม่เนื่องจากว่าปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีอัยการนะครับผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งเป็นอัยการที่ตรงฉินนะครับผมเอ่ยชื่ออะไรก็ได้นะครับว่า เป็นท่านอัยการสุภาพรชัยปุรณะนะครับซึ่ง เป็นท่านอัยการที่อยู่จังหวัดนะครับนนทบุรีนะครับท่านอัยการท่านนี้เนี่ยนะครับทำคดีคดีหนึ่งสำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ในวงการอัยการเปรียบเสมือนกับคดีบรรยินที่ไปฆ่านะครับพี่ชายของผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้คดีนี้ก็เช่นกัน มีคดีสำคัญคดีหนึ่งที่เกี่ยวกับคดีศัลยกรรมนะครับและปรากฏว่า อัยการท่านนี้อัยการผู้หญิงท่านเนี่ยอยู่ระหว่างการให้สอบสวนเพิ่มเติมแต่ปรากฏว่ามีอัยการคนหนึ่งเขาเรียกอัยการชั่วๆนะคนหนึ่งนะครับเอาเอกสารเอาสำนวนคดีนี้ไปสั่งไม่ฟ้องปรากฏว่าผมจะเล่าประวัติของอัยการชั่วๆคนนี้ให้ฟังก่อนในอดีตเนี่ยอัยการชั่วๆคนนี้นะครับเขาเคยโทรหาผมในคดีที่เขาไปข่มขืนนะครับเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านกันโดยมีการข่มขืนและมีการกัดเป็นรอยเขียวช้ำไปหมดเหตุเกิดที่สภ.เมืองปทุมธานีนะครับซึ่งอัยการชั่วๆคนนี้นะครับมีชื่อเล่นว่านะภาษาไทยก็คือ ตาติ้งโหน่งนะเนี่ยเขาเรียกกันตาติ้งโหน่งนะครับซึ่งหลังจากที่มีคดีที่ข่มขืนเมียชาวบ้านตรงข้ามกันที่สภ.เมืองปทุมธานีก็ถูกพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องพนักงานอัยการสั่งฟ้องคดีนะครับก็ยังไม่รู้ว่ามีการร้องขอความเป็นธรรมนะฮะไปถึงไหนแต่ว่าคดีนี้เนี่ยผู้เสียหายเคยมาร้องผมนะครับที่เป็นผู้หญิงเอารูปมาให้ดูว่าถูกอัยการชั่วๆตาติ้งโหน่งคนเนี้ยนะครับกัดเป็นรอยเขียวช้ำทั้งตัวนะครับประเภทซาดิสนะครับหลังจากนั้นก็เคยมาขอร้องผมไม่ให้ผมแถลงข่าวนะครับเรื่องนี้นะครับก็มีการสั่งฟ้องไปแล้วต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่อัยการจังหวัดนนทบุรีก็มาก่อเรื่องคดีชั่วๆอีกก็คืออัยการท่านนี้เนี่ยถ้าใครจะวิ่งคดีเขาเรียกว่า one stop service นะครับเวลาคุณไปสำนักงานเขตก็จะมีโต๊ะบริการเขาเรียก one stop service อัยการชั่วๆคนนี้ตัดติ้งโหน่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัยการ one stop service คือใครจะล้มคดีใครจะวิ่งคดีให้หลุดพ้นคดีต้องมาหาอัยการตัดติ้งโหน่งหรืออัยการชั่วๆนะครับคนนี้เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นคดีนะครับในการวิ่งเต้นล้มคดีนะครับเขาเรียกอัยการตัดติ้งโหน่งนะก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นสุดท้ายนะครับก็ได้มีการทำร้ายอัยการผู้หญิงนะครับที่ทำคดีศัลยกรรมด้วยการข่มขู่คุกคามไม่พอนะครับยังมีการเอาน้ำมันเบรกไปราดเอาตะปูเจาะยางล้อนะครับเหมือนเรือใบนะแล้วก็มีการมอบตัวของคนที่ก่อเหตุเพราะหน้าเรือนจำหน้าเรือนจำหน้าศาลจังหวัดนนทบุรีมีกล้องวงจรปิดปรากฏภาพชัดเจนว่าไอ้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเดินไปหาไอ้ตั๊ติ้งโหน่งนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับตั๊ติ้งโหน่งนะสุดท้ายก็มีทนายความไปกับไอ้ผู้ต้องหาทั้งสองคนไปมอบตัวนะครับที่ในจังหวัดนนทบุรีผมไม่เอ่ยชื่อโรงพักแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคดีก็เงียบหายไปนะครับไอ้ตั๊ติ้งโหน่งเนี่ยวันที่10 กุมภาพันธ์จะได้เลื่อนตำแหน่งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าในวงการอัยการขออนุญาตทานน้ำวันนี้เพราะว่าวันนี้พูดเสียงดังอัยการตั๊ติ้งโหน่งมันทำชั่วแสนชั่วข่มขืนเมียชาวบ้าน ในวงการอัยการสูงสุดผมไม่รู้ว่าอยู่กันยังไงกนอ.อยู่กันยังไงปล่อยให้อัยการชั่วๆคนเนี้ยข่มขืนเมียชาวบ้านเนี่ยนะครับมีคดีความอยู่แล้วก็มาสั่งคดีโดยไม่ชอบอีกเอาคดีของอัยการเจ้าของสำนวนผู้หญิงที่เป็นคนตรงฉินที่เป็นคนดีของวงการอัยการนะครับผมถามท่านอัยการสูงสุดว่าท่านจะอยู่ยังไงปล่อยให้อัยการผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีถูกข่มขู่คุกคามราดน้ำมันเบรกถูกเจาะยางล้อถูกข่มขู่ฆ่านะครับโดยคนชั่วๆที่เป็นอัยการชั่วๆคนหนึ่งเนี่ยท่านอยู่กันยังไงในวงการอัยการอยู่กันแบบนี้เหรอครับผมถามหน่อยผมเป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านบังเอิญว่ามีคนมาร้องผมให้ช่วยท่านอัยการผู้หญิงท่านนี้ซึ่งท่านน่าเห็นใจมากและเพราะท่านเป็นคนดีเราจะปล่อยให้อัยการคนดีๆแบบนี้นะครับต้องถูกฆ่าก่อนหรือไงท่านถึงจะลงมาช่วยดูแลท่านอัยการสูงสุดผมไม่รู้ว่าท่านอยู่ยังไงท่านมีความสุขมากท่านเป็นอัยการของแผ่นดินนะท่านปล่อยให้อัยการผู้หญิงคนนี้อยู่แบบถูกคุกคามถูกเจาะยางล้อถูกราดน้ำมันเบรกโดยอัยการชั่วๆและมันยังเสือกแต่งตั้งอัยการชั่วๆเนี่ยจะได้มาเป็นผู้กลั่นกรองที่อัยการจังหวัดอยุธยาอีกวันที่ 10 กุมภาพันธ์พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่านี่คือความระยำอัปปีไหมในวงการอัยการที่อัยการคนดีๆคนหนึ่งถูกรังแกถูกข่มขู่คุกคามในการไอ้ที่อัยการชั่วๆวิ่งรับล้มคดี One Stop Service มาพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าขนาดอัยการยังถูกข่มขู่ฆ่านะเหมือนคล้ายๆกับคดีคุณบรรยินไปฆ่าพี่ชายของผู้ว่าศาลอาญาใต้ท่านประธานศาลฎีกาท่านไม่ได้นิ่งนอนใจท่านจี้ไปที่กองปราบปรามท่านจี้ไปที่หน่วยงานนะครับจนกระทั่งสามารถจับบรรยินกับพวกนะครับโทษประหารชีวิตได้แต่คดีนี้ผมถามเลยว่าท่านอัยการสูงสุดท่านได้ทำไหมประสานไปยังกองปราบปรามไหมประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไหมประสานไปยังผบ.ตร.ไหมท่านก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยท่านก็อยู่แบบแม่งเอาตัวรอดอย่างเดียวแต่ปล่อยให้อัยการผู้หญิงคนหนึ่งต้องมาตกระกำลำบากโดยที่ไม่มีใครสนใจแยแส วันนี้เนี่ยผมถามเลยว่า นะวันเนี้ย ข่าวออกเนี่ยตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม 2564 พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า <coughs> อัยการแม่งยังไม่ได้รับความคุ้มครองเลยเพราะอะไรเพราะอัยการสูงสุดแม่งไม่สนใจเพราะไม่ใช่พวกกูนะ วันนี้อัยการชั่วๆที่ข่มขืนเมียชาวบ้านนะครับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศฟังนะครับอัยการชั่วๆคนนี้ข่มขืนเมียชาวบ้านมีคดีถูกดำเนินคดีที่สภ.เมืองปทุมธานีโดยหัวหน้างานสอบสวนพันตำรวจโทสมยศถ้าผมจำไม่ผิดเพื่อนผมเองนะเป็นคนสั่งคดีนะครับและอัยการสั่งฟ้องทำความชั่วเลวทรามที่ปทุมธานีจนกระทั่งย้ายมาอยู่ที่นนทบุรีนะและวันนี้เนี่ย มาร่วม One Stop Service ในการล้มคดีสั่งคดีโดยไม่ชอบปรากฏว่าต้องขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับพี่แซคผมนะพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร สั่งมีความเห็นสั่งแย้งครับคดีนี้หลังจากที่อัยการชั่วๆ One Stop Service สั่งไม่ฟ้อง ปรากฏว่า ท่าน <coughs> ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีความเห็นสั่งแย้งแต่ที่น่าเสียใจคือคดีมันไม่ไปถึงไหน มันไม่สามารถเชื่อมโยงไปถึงอัยการชั่วๆคนนี้ได้เพราะความล่าช้า ผมกราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับว่า ผมกราบเรียนเลยว่า ขอให้ท่านลงมาช่วย คลี่คลายคดีของท่านอัยการนะครับ ผู้หญิงท่านนี้หน่อย ก่อนที่ท่านจะต้องเสียชีวิตเพราะคนชั่วๆคนเลวๆเพราะอะไรไหมครับเพราะว่า มันกลัวความลับเปิดเผยที่มันทำ One Stop Service นี่คือวงการอัยการที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าพวกนี้ ถึงเวลา ไม่ช่วยเหลือกัน นะช่วยกันแต่เรื่องทุจริตแต่เวลาคนดีๆเนี่ยถูกรังแกถูกคุกคามน้ำราดน้ำมันเบรกถูกจ่อยาร้อยหน้าสำนักงานอัยการหน้าศาลพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนี้อัยการสูงสุดยังนั่งเฉยมึงลาออกไปได้แล้วนะอย่าเป็นเลยอัยการสูงสุดนะตั้งแต่คดีบอสอยู่วิทยาแล้วจริงๆถ้ากูเป็นมึงเนี่ยกูไปนอนแล้วเหี้ยกูลาออกแล้ว เสียหายชิบหายวงการอัยการตั้งแต่คดีบอสอยู่วิทยามาจนถึงคดีท่านอัยการผู้หญิงท่านนี้มึงยังเฉยเลย เนี่ยนี่คือความบัดซบความอัปยศของวงการนะครับที่ไม่มีใครช่วยเหลืออัยการผู้หญิงท่านนี้กูเสือกไงเพราะว่า ทนไม่ได้ที่เห็นอัยการผู้หญิงท่านนี้ถูกรังแกถูกข่มเหงนะถูกคุกคามโดยอัยการชั่วๆคนนี้และอย่าลืมนะวันที่10 กุมภาพันธ์มึงอย่าเสือกแต่งตั้งมันมาเป็นผู้กลั่นกรองที่อัยการพระนครศรีอยุธยาอีกล่ะถ้ามันได้เป็นเนี่ยโอ้โหเหี้ย กูแม่งขยี้เช็ดเม็ดเลยจะบอกให้ทุกสัปดาห์แล้วกูจะพูดถึงเรื่องเนี้ยถึงมึงทุกวันทุกวันทุกวันคอยดูแล้วกันไอ้คนที่แต่งตั้งอัยการชั่วที่ข่มขืนเมียชาวบ้านเนี่ยได้เป็นผู้กลั่นกรองที่ อัยการคดีอัยการที่ศาลอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากูจะขยี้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 แม่งให้มันเจ๊งไปข้างนึงเลยอัยการพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับถ้ามันได้เป็นนะจะขยี้แม่งอัยการสูงสุดเช็ดเม็ดแล้วกูจะขยี้กนอด้วยนะที่ผ่านมาเนี่ยแม่งทั้ง นะทั้งคดีบอสอยู่วิทยาเนตร ก็แม่งเปลี่ยนกรรมการสอบ2ชุด <coughs> คดีอัยการปรเมศแม่งก็แต่งตั้งไปสุดท้ายถูกตีกลับมาเสียหน้าชิบหายมึงยังเสนอหน้ากันอีกนี่คือความ ย่ำแย่ของระบบกระบวนการยุติธรรมไทยนะถ้าอัยการเป็นอย่างนี้อัยการเนี่ยเขาเรียกอัยการของแผ่นดินนะครับ <coughs> แต่ถ้ามึงปล่อยให้อัยการชั่วๆในวงการเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยมึงอย่าเป็นกันเลยนะไปเป็นโจรดีกว่าอย่าเป็นอัยการเลยอัยการชั่วๆที่ข่มขืนเมียชาวบ้านแบบนี้ไอ้อย่างนี้มันเป็นอัยการได้ยังไงมันไปข่มขืนเมียชาวบ้านซาดิสกัดเขาเนี่ยนมเนิมอะไรเนี่ยเขียวช้ำหมดเลยช้ำเลือดช้ำหนองหมดนะไอ้ห่าวันนี้มันยังได้เป็นอัยการมึงคิดดูกันนะว่าประเทศไทยนะต้องรอให้ศาลสั่งคดีถึงที่สุดก่อนมึงถึงจะไล่มันออกวินัยมึงตั้งมันได้แล้วอัยการสูงสุดนะ มีสมองมั่งไอ้ห่าไม่ใช่มึงนั่งกันอย่างนี้ มึงไม่ช่วยเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยเองอัยการผู้หญิงท่านเนี้ยนะเดี๋ยวจะไปบี้เลยบี้ตำรวจให้เร่งคดีให้เร็วกว่านี้นะครับไม่ใช่อยู่กันอย่างนี้นะเดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการสอบสวนกลางให้ช่วยเร่งรัดคดีท่านเนี่ยลงมาคลี่คลายคดีท่านอัยการผู้หญิงท่านนี้ที่ถูกข่มขู่คุกคามราดน้ำมันเบรกแล้วก็เจาะยางล้อนะครับอ้าว อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับวงการอัยการนะที่คุณต้องรู้ทุกคนนะว่าเกิดอะไรขึ้นในวงการอัยการคดีบอสยังไม่อยากขยี้เพราะอยู่ในกรรมาธิการแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าพี่น้องประชาชนรู้ไหมว่ามีใบหนึ่งที่อัยการเซ็นเลยว่าให้ชะลอคดีแม่ง5 ปีพี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกันจนมันหนีไปถึงต่างประเทศแล้วนะอันนี้คือคดีบอสอัปยศไหมอัยการบอกให้ชะลอคดีมีใบชะลอคดีนะผมอยู่ในกรรมาธิการผมทราบอยู่เนี่ยคิดดูแล้วกัน